สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพินคือกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาก็บ่ได้ไปไสอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมาเอาควายเข้าห่มเนาะ มื้อนี้อัน ควายนี่เฮาผูกอยู่สวนลุงดำเด้อหน้าปู่แทนเนาะกับกับสวนหมากโมนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกู้หมากโมแหละเนาะบัดนี้เฮาก็เลยเอาสวควายเข้ามาสวนเพิ่นเนาะ มื้อนี้นั่นบ่ทันอหลีพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ทันหยังเนาะแต่ละมื้อเฮาก็ เอาผูกแล้วล่ะตอนเพลเฮาก็เอาออกไปกินอยู่หนองอัน หนองปูเหลิมเนาะที่เฮาเคยเอาไปกิน แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดดลงหนองเพิ่นเนาะ เพราะว่า เพิ่นหิวน้ำหั้นแหละ สลิงก็เลยอัน <laughs> ให้มันแมบเสียเนาะ เพราะว่าปกติเฮาก็บ่ได้เอาลงหนองเพิ่นเองเนาะเนาะก็ย้านเพิ่นฮ้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกรงใจเพิ่นเนาะ เพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้บอกให้เอาลงหั้นนะแต่ว่าน้ำเพิ่นก็บกแล้วเนาะยังบ่หลายเพราะว่าเพิ่นดูดใส่หมากโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ มื้อนี้ถือว่าบ่ทันเนาะ <laughs> มันโดดลงก่อนสลิงมันดึงสลิงเนาะมันก็เลยลงหนองเพิ่นนี่นะหนองมันก็ติดกับอ่าสวนหมากโมเลยเนาะ ตัวนี้เลยเนาะ อันนี้คันหนองแล้วก็อาจจะเป็นสวนหมากโมเนาะ เพราะว่า <coughs> ยันเพิ่นให้เนาะปลาเพิ่นเลี้ยงให้พี่น้องหาปลาก็ยังบ่หลายดอกเนาะแต่ว่า หมายถึงว่าเกรงใจเนาะพ่อพี่น้อง สวนมะโมเพิ่นก็เอาเข้าแล้วน้ำเพิ่นก็ยังสิเอาลงกินอีกหั้นนะก็เลยเกรงใจเพิ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันแล้วควายเขาโดดลงก่อนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย บางมื้อมันก็กินเนาะแต่ว่ามื้อนี้นั้น ก็กินคือกัน <laughs> บางมื้อพูนเขาก็จะดึงออกไปพุ่นน่ะ ดึงออกไปหนองพุ่นเนาะแล้วก็ให้มันแมบอยู่หนองแล้วก็มัดอยู่หนองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ทันเนาะดึงสลิงแก่ก็ลงแล้วก็ลงไปแล้วก็กินสองสามคืนแล้วแมบเลย แม่ก็แมบได้แคมนี่แหละเนาะสลิงก็บ่ให้มันลงเลิกดอก บรรยากาศอยู่ลาวเฮานี่เนาะ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากะหนาวสองสามมื้อแล้วเนาะ กลับมาฮ้อนอีกแล้วเพราะว่า มันเดือนสามเดือนสี่แล้วเนาะ <coughs> บัดนี้คือสิมีแต่ดองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคึดง้ออยู่เนาะดอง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  เฮาก็แยกกันไปเนาะหญ้าก็ไปบ่อนหนึ่งบ่เน็กก็ไปบ่อนหนึ่งส่วนสลิงกับอาเซินก็จะแยกง่ายกันไปเนาะเพราะว่ามื้อเดียวกันมันมีหลายดองพ่อแม่พี่น้อง ประมาณออกใหม่คำหนึ่งเดือนสี่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็หมักมืองามยามดีเนาะถึงวันอาทิตย์ กับดองยูทูบเบอร์พร้อมได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดองอ่า สลิงกับบ่ฮู้ชื่อซ่องเพิ่น หม่อมสาวผู้ไทยบ่ดองสาวหม่อมเนาะผู้ที่อันสาวดาวผู้ที่เพิ่นน่ะ จักเพิ่นบอกหรือบ่เนาะหมายถึงว่าจักเพิ่นนั่นประกาศข่าวหรือบ่ว่าเพิ่นจะเอากินดองเนาะสลิงก็เว้าไปทั่วทีปเนาะย่านนั้น ย่านมัน หมายถึงว่าย่านเพิ่นก็บ่ได้บอกพี่เหลือเนาะ ย่านและบ่เว้า <laughs> พอแล้วแม่พี่น้องเอ้ย ก็หมายถึงดองเพิ่นนั่นก็ บางทีก็ บางทีก็ไปบางทีก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่า อยู่ในบ้านนี่ก็ขึ้นเฮือนแล้วก็ อยู่หลุมก็ซองดองอยู่โรงเรียนก็ดองหนึ่งมือเดียวกันพ่อพี่น้องเอ้ย มือเดียวกันสี่งานหางานเนาะแบ่งกันไปพ่อพี่น้อง อ่าเนาะเงินออกอะไรได้พ่อพี่น้องเอ้ยยามดองเนาะ ลมก็เย็นอยู่พ่อพี่น้องแต่ว่าบ่แพ้อากาศร้อนเนาะ มังโมเพิ่นนี่เก็บเบิดแล้วได้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่สิเหรอ เดี๋ยวสลิงจะทุบมังโมน้อยให้เบิ่งเนาะ ควายสลิงกินเลือกเลือกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมังโมนี่มันบ่กินเนาะทุบให้กินก็บ่กินเนาะ ควายตัวนี้แหละ แต่ว่าแม่ใหญ่ผู้ที่อยู่เฮือนนั้น กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินบ่เลือกเนาะเขาผู้อยู่เฮือนมีแต่ตัวที่สลิงเลี้ยงนี่เลือกเนาะ สลิงก็ลืมอัปเดตข่าวให้เบิ่งเด้อเห็นสลิงอันเอาลงซ่องก็บ่มีคนเบิ่งเนาะอัน น้องงัวน้องควายเนาะแล้วก็ มีข่าวดีเนาะ ประมาณวันที่ยังว่ามื้อนี้วันที่เนาะ วังซองมือคือหลังควายแม่ใหญ่สลิงได้ลูกแล้วเด้อเพื่อนพี่น้องก็ได้ลูกดอนเนาะสลิงก็บ่เคยเลี้ยงลูกดอน อีกประมาณสองปีห้าสามปีเนาะมันใหญ่สลิงก็จะได้เลี้ยงตัวนั่นอีกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นควายเถิกโศกสองสั้นสามสั้นเนาะสลิงนี่ ได้เลี้ยงควายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถัดจากตัวนี้เนาะ เป็นตัวที่สามแล้วที่สลิงเลี้ยงตัวที่สาม ตัวที่สี่กำลังมาติ๊กติ๊กเนาะตัวที่สี่ก็ดอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ควายดอนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาหมูน้อยมาทุบให้เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเลือกก็ไม่กินเนาะควายสลิงนี่ นี่ เหลือกับแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระป๋องกระแป่งเนาะ เดี๋ยวสิทุบให้เบิ่ง ชุกอยู่ได้พ่อพี่น้อง แบบนี้เนาะ เบิดได้อยู่ส่วนพอนี้เนาะ แต่ว่าเฮาทุบแบบนี้นี่ควายเฮาบ่กินพ่อพี่น้องเอ้ย จักมันเป็นหยัง เลือกแฮงเนาะผู้นี้ บ่สุกกินเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสิมาทุบด้วยนี่ ด้วยนี่คือใหญ่เติบปะ ด้วยนี่คือใหญ่เติบเนาะ เบิ่ง อึ๊ะ นี่แตกเลย อึ๊บ อึ๊บ นี่ เพิ่นบ่กินควายเฮาเฮ้ยพี่น้องเอ้ย โตอยู่เฮือนเสียบ่เหลือเนาะ นี่ ชุกอยู่ได้ เนี่ย มือหน้าว่างๆ คันบ่เมื่อยสลิงก็สิเก็บมาให้เขาอยู่เฮือนเนาะ หิวเมื่อก็นักเฮ้ยพี่น้องเอ้ย หิวเมื่อก็นักมือเนาะ จังหน่อยนี่ก็สุกอยู่ สุกอยู่ได้ <laughs> สีแรงๆเนาะจังสิเก็บเอามือให้อัน นี่โอ้โห เก็บมือให้ควายอยู่เฮือนให้พี่น้อง แล้วก็หน่วยแน่นๆดูสิก็อยากเบิดเลยเนาะ <coughs> นี่ ควายเฮากินได้อยู่เฮือน แต่ว่าผู้ดีเลือกแห้งบ่กินให้พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ เลือกกันหน่วยสำกับปั้นกับปั้นเก็บมาให้ควายให้งัวอยู่เฮือนก่อนให้พี่น้องก่อน งัวงัวก็ได้ลูกเนาะผูกไว้อยู่เฮือนแน่ให้พี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บเมื่อจากหาหกหน่วยเนาะมือให้มัน เพราะว่าช่วงนี้บ่มีหญ้าพ่อพี่น้อง มันบ่มีหญ้าเนาะ ปลาไม้ค้อนก่อนไม้ค้อนตอกลักควายเฮา นี่สลิงสิห้าเก็บเอาหน่วยแบบนี้แบบนี้เนาะมือให้ควาย ให้งัวเฮาพ่อพี่น้อง เพราะว่างัวอยู่เฮือนมันกินเนาะส่วนเจ้าควายตัวนี้มันไม่กินพ่อพี่น้อง ขอโตเก็บหมักโมน้อยก่อนเด้อ สิเอามือให้งัวอยู่เฮือนพ่อพี่น้อง เก็บแล้วแล้วให้พี่น้องเลย หลายเติบได หมดเนาะ สลิงก็แบกมือนักเติบแล้วนี่มาอิ่มงัวเฮามื้อนี้พ่อพี่น้อง เดี๋ยวสลิงขอโตแบกมือให้งัวเฮาก่อนพ่อพี่น้อง มือเฮือนจังว่ากันเนาะ หยุดหยุดหยุด แดงแดงแดงนะพี่น้องเลย ลายนี้ ว้าวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง กินก็ได้คือกันเนาะ ได้อยู่มักโมอยู่ตู้เย็นพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาก็แช่เย็นกินคู่มื้อเนาะ <laughs> หวานอยู่ได้พ่อพี่น้อง อืม หวานคือกัน พอแล้วเนาะเอาให้งัวกิน แซ่บอยู่นะ อืมเอาเพืองลงมาห้องก่อนเนาะบ่ให้มันเปื้อน เอาเฟืองมาห้องหมักโมก่อน ให้มันเปื้อน อิ่มแล้วมื้อนี้เพิ่น เข้ามาได้ พันดังนะ ว้าว ทำจะกินเนาะพี่น้อง อิ่มเลยมื้อนี้งัวตัวนี้ นี่ มื้อใดมันสลิงก็สิเอามาให้มันเนาะ มื้อใดบ่มันก็บ่ได้เอามาให้พ่อพี่น้อง นี่ อือ ชิว บ่อยากไปหากินกะอิ่ม อยู่เฮือนกับลูกเลยแล้ว กิน ไปสุดออกไปขี้ดินมันสิเปื้อนนี่ เขาเอาเซินเทนนี่ม่วนแท้ๆแล้วลิ้นหมักอันโมนำสลิงนี่ จักสิเพิ่นไปใส่กับแม่เฒ่าเนาะ สิเพิ่นไปลิ้น สลิงมาแต่เอาควายเขาห่มแล้วก็บ่เห็น อุ้ยแดงนิดหน่อยๆก็ได้ กิน ปลาโถอิ่มแล้วมื้อนี้ อิ่มแล้วมื้อนี้ ปลาหน่วยนี่ชุกแห้งพ่อแม่พี่น้อง ปลาโถ อืม แดงงามอะไรใดนี่นี่น้อยนี่ก็สุก อืม ปลาโถปลาโถ อืม ปลาฉันจะกิน อืม นี่สุก นี่ ปลาโถ อืม อืม กินนังเอ้ย พวกไปหากินนั่นไม่ได้กินซ้ำเจ้าได้ เพราะว่า มันเป็นยามแล้งเนาะผู้ที่ไปหากินกับบ่มีหญ้ากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแห่นแต่ต่อเพื่องเนาะ อันนี้ดอกอิ่มอยู่เฮือนนี่ ชาวลิงหามาให้กินเนาะ อิ่มแต่ยามนี่แหละเนาะ เพราะว่า <laughs> มักโมยังข้างในสวนเพิ่น อ่า กินกินนี่ละ อันนี้เป็นงัวของหลานเนาะ งัวหลานเลยลูก อืมเป็นตาแซ่บเลยพ่อพี่น้องสิเพิ่นกินนี่นะ โอ้ย ควายสลิงหาก็ได้สองมือผัดปล่อยเนาะพอเอาเซินให้ปล่อยก็เลยปล่อยพ่อพี่น้องเลย เจอลูกนะจักสิเป็นอะไรและหยังก็ยังบ่อยากเป็นเนาะ บ่สิให้เพิ่นไปลัด กิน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 อืม โบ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  งัวน้อยนี่ก็อ้อมเฮือนอยู่เนาะ อ่ะอิ่มแล้วบัดนี้อ้าโธ่ กินเบิดดีมันก็อิ่มแล้วพ่อพี่น้อง ป้อนงัวแล้วก็มาป้อนเจ้าของพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เฮาได้อาหารดีได้มื้อนี้ซี้นงัวน้อยเนาะ ปิ้งซี้นงัวน้อย ขอโตกินข้าวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกัน มันๆ ฟันกุ้มๆ เพียคมๆ โอ้โห อืม อืมควัน เราเห็ดสุกเนาะ บ่อยากดิบปานใด ใหญ่ดีกัดได้บ่ ฮ้อนๆเนาะ ได้อยู่ของงัวอ่อน มามาเพื่อนพี่น้องแซ่บ
ขวัญเนี่ย
ควันเราออกอยู่นอก <laughs> ก็ปิ้งมากับควันแล้วเนาะ <laughs> ผู้หลวงควันอ๋ออ๋อ
ดึง
อืม
เอาในเชื่อดิ
อืม
มันต้องมาขวัญมันขวัญชิหน่อยลูก
คือมัมแต่ปะ
ดูก็มาวันเชื่อ
อืม ซิมยังมาแล้วเพื่อนพี่น้องเมื่อกี้นี้เนาะ ลวง หลวงบอกว่าโอ้ยมันควันเด้แม่เจ้าก็จะกินแน่นี่กว่ามันควันเพิ่นว่า มันบ่แม่นว่าควันไผแม่พี่น้องควันอันนั้น ควันเฮาปิ้งแล้วน้ำมันมันหยอดเนาะแล้วมันก็ควันควันกุ้มๆให้พี่น้อง ซิมให้เบิ่งอีกก่อน ผู้หลวง อยู่เสื้อเหรอ เออ ตัดใบไม้อยู่เนาะ ฮะ ไผ อยู่นี่นี่แล้ว งัวน้อยเนาะมันมัน น้องโมก็ให้อันงัวตัวนี้เบิดแหละ เมื่อแรกสิไปเก็บใหม่อีกเก็บมาให้งัวอีกตัวหนึ่งเนาะ มันก็หาก็ได้ลูกคือกัน เย็นเขาเมื่อยเนาะเขาได้ลูกให้พี่น้อง นะคะแม่เขากินก่อน โยมฉันมีตัก
กิน กินเค็มบ่ จะกินเค็มบ่นะ
มันแห้งเนาะ ปานหมูซื่อๆพี่น้อง ผู้ทางหลังนี่ก็นอนอยู่ อืม อย่าติ้งอย่าติ้ง เอาไปตัดทำมาแล้วมาไม่เท่าให้แล้ว ไปไป ไปตัดมาแล้วมาไม่เท่าให้นะ มันมาแล้วบ่
ยัง
เสียงรถไปจากกันนี่
หนวดเขา
เออเสียงรถเด็กน้อยไปโรงเรียน
นั่นบังดู
เออเออเห็นแล้วไปไปตัดน้ำมันแล้วไป น้ำมันไหมพี่น้อง กินข้าวซะละ เอาออกก่อนน้ำมันมัน มันโพด งวบเริ่มมันอะไร <laughs> แล้วก็โมกเลยไปไวอีก อืมหากระบาย ไปลิ้นเบ้า <laughs> ฮะ
คนโดไม่ใช่หรอ
เอ้ยสิไปโรงเรียน อืม น้ำมันเหมือนพี่น้อง
เรื่อง
ฮะ
จะไปโรงเรียนเลยเหรอ
มันใกล้นี่แหล้ว อืม งัวไปเริ่มมันแหงดีเหมือนพี่น้อง หัวตุ้ย
ว่าแม่หน่วยตุ้ย
หัวค่ะ
หนูแม่
หัวแม่
หนูแม่หันบัน
อืม มันเลย
ดึง
ฮะ
เห็ดคม
ไปเลยนะ พอกันคลิปใหม่เด้อเพื่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเพื่อนพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอืมกลับปากก่อน สบายดี <laughs> อืมแล้วก็คนมันก็